คุณภาวดีไหวไหมคะ เดี๋ยวพี่พลวัตก็ลงมาแล้วนะคะ
ภาวดี นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อีกฮะ
พี่พล
ก็มาหาพ่อของเด็กในท้องน่ะสิคะ
นี่เธอท้องเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เด็กในท้องนั้นเป็นลูกของฉันจริงฮะ
พี่พลคะพี่พลพูดแบบนี้ได้ยังไงคะวันนี้มีแค่พี่พลคนเดียวนะคะแล้ววันนี้ก็นอนกับพี่พลแค่คนเดียวอ่ะพี่พล
นี่เธอเลิกแตะต้องตัวฉันได้แล้วฮะ
คุณ
งั้นก็ชัดนะคะ เราหย่ากันเถอะค่ะ พี่พลวัตต้องรับผิดชอบเด็กในท้อง ให้เด็กเกิดมามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว นี่เธอสองคนได้รวมหัวกันหาเรื่องให้ฉันหย่ากับเธอใช่ไหม อ๋อ นี่คงอยากจะกลับไปเสวยสุขกับไอ้รวินผัวเก่าจนใจจะขาดนั่นแหละสิ ฝันไปเถอะ ฉันไม่หย่าให้เธอหรอก
ถ้าพี่ไม่หย่า ระดาก็จะฟ้องหย่า ว่าพี่เป็นชู้กับคุณภาวดี
ก็เอาเลย ไปหาหลักฐานมาสิ ไหนอะหลักฐาน
วันนี้เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นพยานให้เอง
<laughs> ถ้าคิดว่าหลักฐานแค่นั้นมันจะพอในการฟ้องหย่าเหรอฮะแม่โลกสวย โธ่ เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว แล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้สักทีนะ แล้วคราวหน้าคราวหลังเนี่ย ก็ไม่ต้องสะเอะหน้ามาที่นี่อีก เพราะที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเธอ ไป ไป
พี่พลวัต เขาท้องอยู่นะ
ท้องอยู่ก็ช่างมันสิ ลูกฉันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไป
พี่พลไม่ต้องไล่วันดีกับหมูกับหมาแล้วค่ะ จำไว้นะคะ วันนี้ไม่จบแค่นี้แน่ค่ะ
ไป นี่เธอจะไปไหนอีกฮะ
ก็ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว และดาจะไปทำงานต่อ พอดีเย็บเสื้อค้างไว้
เออาก็ทำงานทำงานทำงาน ทุย มันจะสำคัญอะไรนักหนาวะฮะไก่แค่เย็บผ้าเนี่ย
สำคัญสิ มันสำคัญสำหรับระดามาก
ฉัน รักเธอ รักเธอด้วยความไว้วัน ว่า สักวัน
สักวันนะแล้วดาจะตัดสูทให้คุณขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
ฉันคง ถูกทอดทิ้ง
คุณพูดแล้วนะ ห้ามผิดคำพูดนะ ผมจะรอ
ไม่นานเท่าไรแล้วเธอก็
คุณทำอะไรอ่ะ
สัญญาใจไง
ไป จากฉันจริงๆเธอ ทอดทิ้ง ให้อาลัยอยู่กับความรัก แม้ มีปีกพอบิน ได้เหมือนนก อก
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราหมื่นภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด
สวัสดีครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เราสองต้องมาเจอ
กด Subscribe ช่องวัน
กัน
31 นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการ
คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจพันหัวใจ
โดนใจครับ